สวัสดีค่ะ จากร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำทุกมื้อนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ มากันที่รถคันแรกนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเป็นรถนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะอ่ามากันที่รถคันแรกนะคะ เป็นของค่ายยันมานะคะอ่าตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นนะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ ลูกค้านะ เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้อุปกรณ์ที่ได้นะคะ มีด้านหน้าผานพวนนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท มีเล่มพร้อมชุดโอนเรียบร้อยนะคะ ลูกค้านะ มากันที่ขั้นต่อมานะคะ เป็นคูโบต้านะคะ แอล สี่ศูนย์ นะคะอ๋อขออภัยค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยนะคะ ปรับสภาพรอบคันนะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ มีด้านหน้าผานพ่วนนะคะ เปลี่ยนยางไม่ซีเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเนาะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ลูกค้านะ สี่แสนบาทนะคะ สี่แสนบาทถ้วนนะคะ ลูกค้าเนาะ มีเล่มพร้อมชุดโอนลอยเช่นกันนะคะ มาที่คันต่อมานะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาตามสภาพนะคะ ลูกค้านะ ราคาตามสภาพราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท มีเล่มพร้อมชุดโอนลอยนะคะ ลูกค้านะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ มีด้านหน้าผานพวนนะคะ ลูกค้านะ อ่ามากันที่คันต่อมานะคะ ตัวนี้ก็ราคาตามสภาพเหมือนกันนะคะ เป็นของค่ายยันมานะคะ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นล้อขาวนะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ มีด้านหน้าผานพวนราคาอยู่ที่นะคะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ราคาตามสภาพนะคะ ลูกค้านะ อ่ามากันที่คันต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ เปลี่ยนยางใหม่สองเส้นนะคะ ยางหลังอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ มีด้านหน้าผานพวนนะคะ ลูกค้านะ ราคาอยู่ที่นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที สามแสนห้าพัน เอ่อ สามแสนห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้านะ มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ อ่ามากันที่คันต่อมานะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ราคาตามสภาพนะคะ ไม่ได้ปรับสภาพให้นะคะ ลูกค้านะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ มีด้านหน้าผานพวนนะคะ ลูกค้านะ อ่า มากันที่คันต่อมานะคะ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที ตัวนี้นะคะ ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะคะ เก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้านะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ มีด้านหน้าผ่านพวนนะคะ ลูกค้านะ อ่า มากันที่ คันต่อมานะคะ แอล สามสองศูนย์แปด ตัว เอส พี นะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนยางใหม่ เปลี่ยนยางใหม่นะคะ ยางหนาสองเซนนะคะ ลูกค้าเนาะ เปลี่ยนยางหนาใหม่สองเซนเนาะค่ะ ลูกค้าเนาะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ มีด้านหน้าผ่านพวนนะคะ อุปกรณ์ที่ได้มีด้านหน้าผ่านพวน แล้วก็มีเล่มพร้อมชุดโอนลอยนะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่นะคะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเนาะ อ่า มากันที่คันต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตู้แอร์นะคะ สีสมมุกนะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ ได้แค่ด้านหน้านะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะเนาะ ราคาตามสภาพนะคะ ลูกค้านะ อ่า มากันที่คันต่อมา แอล สองหกศูนย์ห้า นะคะ ของคูโบต้านะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้านะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ มีแค่เครื่องตัดหญ้านะคะ ลูกค้านะ ทางร้านเฮานะคะก็จำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆบ่ว่าสิเป็นโรตารี่นะคะ หรือว่าริปเปอร์ ผานขุดมัน ผานยกล่องนะคะ หรือว่าเครื่องตัดหญ้า อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ อย่างเช่นเทรลเลอร์นะคะเนาะ ทางร้านเฮาก็มีจำหน่ายนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ หรือว่ารถไถมือสอง รถเกี่ยวมือสองนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่นะคะ เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์หกสาม สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด นะคะ ติดต่อสาขาสมเด็จโดยตรงนะคะ ศูนย์หกสอง ห้าสี่สาม แปดสองเก้าเจ็ด นะคะ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ